สวัสดีครับ วันนี้ pannana มาสปอยซีรีส์กันต่อกับเรื่อง Hannibal Season สอง part ที่ ห้า ในตอนนี้เป็นเรื่องราวของคดีที่เกี่ยวกับสัตว์ มีฆาตกรต่อเนื่องที่ทำตัวเหมือนสัตว์นักล่า จะสนุกมันลุ้นแค่ไหนไปรับชมกันดีกว่าครับ แต่ก่อนอื่นผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ฝากกดแชร์กดติดตามและพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมพร้อมที่จะตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าๆในช่อง ก็สามารถรับชมได้ มีสปอยหนังสนุกๆมากมาย เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสปอยซีรีส์เรื่อง Hannibal Season สอง part ที่ ห้า กันได้เลยครับ แจ็คและวิลมานั่งตกปลาเทรากลางทะเลสาบน้ำแข็งด้วยกัน มันเป็นปลาที่จับยากมากในช่วงฤดูหนาว เมื่อน้ำเย็นขึ้น ปลาเทราจะอยู่ในสภาวะจำศีล และมันจะไม่หิวทำให้กินเหยื่อได้ยาก พวกเขาคุยกันเรื่องปลาและวางแผนจับฆาตกรเชสพีคริปเปอร์ แจ็คถามวิลว่ามีแผนจะจับปลาเวลาที่ไม่หิวยังไง วิลแนะนำให้เปลี่ยนวิธีการใช้เหยื่อ ล่อให้มันงับเหยื่อแม้จะไม่หิว แจ็คเข้าใจทันที ต้องให้มันทำตามสัญชาตญาณเพราะมันเป็นนักล่า ซึ่งถ้าพลาดปลาจะว่ายหนีไปทันที วิลบอกว่าเขาเป็นนักตกปลาฝีมือดี แล้วยิ้มให้แจ็คหนึ่งที แจ็คเลยให้วิลเป็นคนเกี่ยวเหยื่อ ส่วนเขาจะคว้ามันขึ้นบกไว้เองฮันนิบาลเริ่มทำอาหารอีกครั้ง เขาเอาปลาเทรามาควักไส้ล้างออก และนำมันนึ่ง เตรียมเมนูมื้อค่ำต้อนรับแจ็คและวิล ซึ่งทั้งคู่เป็นคนเอาปลาเทรามาฝากเขา ฮันนิบาลเสิร์ฟเมนูปลาเทราบนโต๊ะอาหาร วิลเลยพูดขึ้นมาว่า ถึงเวลาผมหาเนื้อให้บ้างแล้วล่ะ แจ็คถึงกับหันหน้ามามอง ฮันนิบาลเลยแกล้งถามว่าที่คุณเอาปลามาให้ ไม่ได้สงสัยเมนูเนื้อที่เขาเคยเสิร์ฟใช่ไหม แจ็คเลยพูดขึ้นมาว่าไม่มีเรื่องพวกนั้นให้สงสัยสักนิด มีแค่บาดแผลระหว่างพวกเราที่ต้องมานั่งเคลียร์ใจกันชายคนหนึ่งพาสัตวแพทย์มาดูม้าของเขาที่นอนตายอยู่ในคอก ซึ่งม้าตัวนี้เพิ่งตกลูกออกมาเมื่อวันก่อน เมื่อสัตวแพทย์เดินมาถึง ก็ถามว่ามันมีลูกแฝดอีกตัวในท้องหรือเปล่า นี่ดูเหมือนมันยังไม่ได้ตกลูกเลยนะ เขาสังเกตเห็นรอยเย็บที่ท้องเป็นรอยยาว ซึ่งเจ้าของม้าก็บอกว่าเมื่อวานมันยังไม่มีรอยนี้เลย และก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ไง สัตวแพทย์จึงค่อยๆกรีดรอยเย็บออก เมื่อเขาล้วงมือเข้าไปดึงบางอย่าง มันกลับเป็นศพของผู้หญิงที่ถูกยัดไว้ในท้องม้าฮันนิบาลและแจ็คมาที่เกิดเหตุทันที เหยื่อรายนี้ถูกรัดคอตาย และนำมายัดไว้ในท้องม้าฮันนิบาลบอกว่าฆาตกรรายนี้ติสมาก คุณต้องพึ่งพาคนที่คิดไม่เหมือนคนอื่นถึงจะจับเขาได้หญิงคนหนึ่งมาหาฮันนิบาลเพื่อขอรับคำปรึกษา เธอชื่อว่ามาโก้ พี่ชายทำร้ายเธอจนเธอต้องใช้วิธีแก้แค้นด้วยการฉีดยาเพื่อให้เขาตาย แต่ดันไม่ตาย เธอเลยคิดว่าจะลองมันอีกสักครั้ง ฮันนิบาลบอกว่าเขามีหน้าที่ยับยั้งการเกิดฆาตกรรม แต่สุดท้ายถ้าเกิดไม่มีใครอื่นคอยปกป้องคุณ คุณต้องปกป้องตัวเอง มันคงเป็นสิ่งที่ดีถ้าคุณได้ฆ่าเขาไปซะอาลาน่ามาหาฮันนิบาล ทั้งคู่กลับมามีอะไรกันอีกครั้ง เธอยังไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น รวมถึงที่วิลกลับมาบำบัดทั้งๆที่เคยจะฆ่าฮันนิบาลเขาเลยตอบเธอไปว่าที่วิลทำแบบนั้นเพราะต้องการปกป้องเธอวิลคิดว่านั่นเป็นวิธีเดียวที่ทำได้อาลาน่ายิ่งเป็นห่วงเข้าไปอีกเพราะกลัวว่าวิลจะทำอะไรมากกว่าเดิมแต่ฮันนิบาลก็บอกว่าถ้างั้นก็ดีแล้วที่ตอนนี้เขาเลือกมาบำบัดกับจิตแพทย์มือดีแล้วทั้งคู่ก็เริ่มจูบกันและปาปาบกันอีกรอบณห้องพิสูจน์หลักฐานร่างหญิงที่พบในท้องม้าถูกระบุว่าชื่อซาร่าถูกแจ้งหายไว้เมื่ออาทิตย์ก่อนเธอเป็นคนดูแลม้าที่ฟาร์มเจ้าหน้าที่คนหนึ่งง้างปากเธอออกมาดูและพบว่ามีคนจงใจเอาดินอุดไว้ด้านในจึงหยิบออกมาเพื่อตรวจสอบและขณะนั้นเขาก็พบว่าหัวใจของเธอยังเต้นอยู่แจ็คเลยรีบเข้ามาจับดูและบอกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ด้านในเจ้าหน้าที่เลยกรีดหน้าอกของเธอเมื่อแหวกออกก็มีนกตัวหนึ่งบินออกมาทันทีแล้วภาพก็ตัดมาที่วิลเขาเดินมาดูที่เกิดเหตุแล้วหยิบรูปของศพออกมาดูจากนั้นก็เริ่มเข้าไปในจินตนาการฆาตกรฆ่าเหยื่อสาวจนตายและใช้ม้าเป็นคันเพื่อนำศพเข้าไปหวังจะมอบชีวิตใหม่ให้ฆาตกรเคยทำงานที่คอกม้าแห่งนี้แล้วรู้จักกับซาร่ากับม้าตัวนี้มันมีความรู้เรื่องสัตว์เป็นอย่างดีแต่ก็ไม่ใช่สัตวแพทย์มันมีความเชื่อว่าซาร่าจะได้เกิดใหม่จากการกระทำนี้แจ็คและวิลมาที่ร้านขายสัตว์เพื่อมาหาเจ้าของร้านชื่อปีเตอร์แจ็คเล่าถึงเหตุการณ์เรื่องซาร่าให้ฟังและบอกว่าเจอนกอยู่ในอกของเธอปีเตอร์เลยถามว่านกยังอยู่ดีไหมทำเอาแจ็คกับวิลถึงกับมองหน้ากันแจ็คเอาภาพเธอให้ปีเตอร์ดูเขารีบดูแล้วรีบคืนพร้อมกับบอกว่าไม่ได้รู้จักเธอเป็นพิเศษวิลสังเกตเห็นรอยแผลบนศีรษะปีเตอร์บอกว่าเขาเคยโดนม้าเตะก็เลยเป็นแบบนี้ปีเตอร์มีอาการกล้ามเนื้อตอบสนองผิดปกติความสามารถในการมองและสัมผัสของเขาทำพร้อมๆกันไม่ได้ยิ่งเครียดยิ่งอาการหนักปีเตอร์บอกว่าตอนนี้กำลังเครียดอยู่เขาเป็นห่วงนกตัวนั้นเขาเศร้านะที่เธอและม้าตายแต่เขาคงช่วยได้แค่นกเท่านั้นทั้งคู่เดินออกมาจากร้านวิลบอกว่าปีเตอร์รู้จักเหยื่อรู้จักสัตว์ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเขาไม่แน่ใจว่าปีเตอร์ใช่ฆาตกรหรือเปล่าถ้าเป็นจริงก็คงไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่าแต่ถ้าไม่ได้เป็นเขาต้องรู้ตัวคนฆ่าแน่ๆณห้องทำงานของฮันนิบาลวิลมารับการบำบัดตามนัดวิลขอให้ฮันนิบาลอย่าโกหกและเสแสร้งกับเขาฮันนิบาลเลยถามวิลว่าทำไมถึงกลับมาบำบัดต่อวิลเล่าว่าเขาคุยเรื่องที่อยู่ในหัวกับจิตแพทย์คนอื่นไม่ได้มันคือการจินตนาการว่ากำลังฆ่าคุณอยู่ฮันนิบาลเลยบอกให้เขาเล่าออกมาว่าจะทำยังไงวิลบอกว่าจะฆ่าด้วยมือของเขาเองเราผ่านอดีตกันมาเยอะมากผมค้นพบความจริงบางอย่างระหว่างที่ทำให้คุณตายการทำตัวเลวๆกับคนร้ายมันทำให้รู้สึกดีแต่ผมไม่นึกที่จะฆ่าคุณแล้วผมรู้แล้วว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจมากตอนนี้เราก็เริ่มงงๆกับความคิดของวิลแล้วเหมือนกันนะครับแจ็คเดินเข้ามาพอดีและบอกว่า เราตามรอยในป่าของซาร่าจนมาเจอที่นี่ ตอนนี้เราขุดหลุมและพบศพอยู่ สิบห้า หลุม และอีกหลุมหนึ่งน่าจะเป็นหลุมศพของซาร่า ซึ่งมันว่างอยู่ วิลคิดว่าถ้าปีเตอร์รู้เรื่องของซาร่า เขาน่าจะรู้เรื่องของที่นี่ด้วย แล้วภาพก็ตัดมาที่ฮันนิบาล เขากำลังให้คำปรึกษากับมาโก้ และบอกว่าพี่ชายปฏิบัติกับเธอเหมือนไม่ใช่คน และน่าแปลกที่ครอบครัวของเธอยอมรับนิสัยแบบนั้นของพี่ชายได้ มาโก้เล่าว่าครอบครัวให้อภัยพี่ชายของเธอแล้ว เขามีรายการทอล์กโชว์ เขียนหนังสือบำบัดด้วยตัวเองจนประสบความสำเร็จ ใครๆก็ปลื้มคนบาปที่ยอมไถ่โทษ และยอมปรับเส้นทางชีวิตของตัวเอง แต่มาโก้ไม่เชื่อว่าพี่ชายของเธอจะเปลี่ยนตัวเองได้ ฮันนิบาลเลยแนะนำว่าถ้าคุณอยากฆ่าพี่ชาย คุณต้องหาทางหนีให้ได้ก่อน แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ต้องหาคนทำแทนวิลพานกมาหาปีเตอร์ที่ร้าน เพราะเขาเคยบอกว่าเป็นห่วง พร้อมเล่าว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เจอหลุมศพของซาร่าแล้ว แล้วคุณเจอที่นั่นได้ยังไง ใครฆ่าเธอ ปีเตอร์อ้ำอึ้งไม่ยอมตอบ เขาร้องไห้ออกมาและบอกว่า ผมยังอยากทำเรื่องดีๆให้เธอ ผมอยากให้คุณหาผมเจอ เพราะถ้าคุณหาผมเจอ คุณก็จะเจอเขา วิลรู้ได้ทันทีว่าปีเตอร์น่าจะถูกใครบางคนบงการหรือชักจูงจิตใจ เหมือนที่เขาเคยโดนฮันนิบาลกระทำมาก่อนแน่ๆเขาถามปีเตอร์ว่าคุณมีเงาใครบางคนตามอยู่หรือเปล่า คนที่คุณคิดว่าเป็นเพื่อนทำให้คุณไม่โดดเดี่ยว จนถึงขั้นคุณเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขา ปีเตอร์พูดว่าเขาทำให้ไม่มีใครเชื่อผม วิลเลยรับปากว่าจะทำให้ทุกคนเชื่อเองนักสังคมสงเคราะห์คนหนึ่งเขามีชื่อว่าอินแกรม ถูกเรียกมาสอบสวน โดยอาราน่ารับหน้าที่สอบสวนให้ เขาถูกเรียกตัวมาเพราะถูกปีเตอร์กล่าวหาว่าเป็นคนที่ฆ่าศพทั้ง สิบหก คนที่เจอในหลุม โดยมีวิล ฮันนิบาล และแจ็ค ยืนดูการสอบสวนอยู่ด้านนอก วิลคิดว่าชายคนนี้มีแววตาของนักล่าอยู่ในตัว อาราน่าถามเขาว่ารู้จักซาร่าไหม อินแกรมตอบว่าไม่รู้จัก แต่เคยได้ยินจากปากของปีเตอร์มาก่อน ตอนที่ไปเยี่ยมที่บ้านซึ่งปีเตอร์พูดถึงซาร่าไม่หยุด ขณะกำลังคุยกัน เขาบอกว่ามันอึดอัด เมื่อไหร่จะได้ออกไปสักที แจ็คไม่มีหลักฐานเพียงพอในการเข้าจับกุม เขาเลยบอกให้อาราน่าปล่อยตัวไป วิลพยายามบอกให้แจ็ครั้งอินแกรมเอาไว้ และมั่นใจว่าปีเตอร์ต้องถูกควบคุมทางจิตจากชายคนนี้แน่ๆ วิลเข้าใจความรู้สึกปีเตอร์ที่ชี้ตัวฆาตกรถูก แต่ไม่มีใครฟังณร้านของปีเตอร์ สัตว์ของเขาที่เลี้ยงไว้ในกรงถูกปล่อยออกมาจนหมดเกลี้ยง เขาตกใจมากรีบวิ่งมาดูที่คอกม้า และพบว่าม้าของเขาก็ตายไปด้วยเช่นกัน ปีเตอร์กำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างม้า แล้วอินแกรมก็ถือค้อนเดินออกมา เขาถามปีเตอร์ว่าทำอะไรอยู่นะช่วงนี้ดูคุณจะเกรี้ยวกราดไปนะแล้วมีแนวโน้มจะระเบิดอารมณ์จนทำลายชีวิตตัวเองชายคนนี้พยายามกรอกหูปีเตอร์ว่าเป็นคนฆ่าเหยื่อทั้งสิบหกคนเพราะพวกเธอไม่คู่ควรกับเขาปีเตอร์ร้องไห้และเถียงกลับไปว่าคุณสิที่เป็นคนฆ่าพวกเธอแล้วปีเตอร์ก็มองไปยังค้อนที่อาบไปด้วยเลือดแล้วเริ่มเกิดอาการเครียดอีกครั้งวิลขับรถมากับฮันนิบาลเพื่อมาที่ร้านของปีเตอร์แต่เมื่อเข้ามาในร้านก็พบข้าวของกระจัดกระจายอยู่เต็มไปหมดวิลรีบมาดูที่คอกม้าและเจอกับปีเตอร์ที่กำลังเย็บท้องม้าอยู่วิลเลยถามว่าอินแกรมอยู่ในท้องม้าใช่ไหมปีเตอร์ตอบว่าใช่เขาคิดว่าตัวเองไม่ปกติเขาหวาดกลัวกับการทำให้คนอื่นเจ็บแต่อินแกรมทำให้เขาข่มใจได้และมันสมควรตายวิลเข้าไปหาปีเตอร์และพยุงเขาให้ออกมาข้างนอกด้วยกันปีเตอร์เกลียดอินแกรมมากวิลอิจฉาความเกลียดของเขาที่สามารถฆ่าชายคนนั้นได้ง่ายๆเมื่อได้รู้ความรู้สึกของตัวเองปีเตอร์ได้ยินวิลพูดแบบนั้นเขาเลยบอกว่ายังไม่ได้ฆ่านักสังคมสงเคราะห์คนนั้นเขาแค่อยากให้ชายคนนั้นรู้ว่าการหายใจไม่ออกมันเป็นยังไงเขาแค่อยากให้ได้สัมผัสถึงชะตากรรมที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ม้านักสังคมสงเคราะห์ค่อยๆเอานิ้วแหย่ออกมาตามรอยเย็บเขาออกมาจากท้องม้าได้สำเร็จโดยมีฮันนิบาลยืนรออยู่ด้านนอกวิลถือปืนเข้ามาพอดีอินแกรมเลยยอมทิ้งค้อนและนั่งลงเขาบอกว่าตัวเองเป็นเหยื่อและคิดว่าวิลคือเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ คงไม่กล้ายิงเขาแน่ๆวิลเลยบอกว่าเขาไม่ใช่เจ้าหน้าที่เขาคือเพื่อนของปีเตอร์วิลทำท่าจะยิงใส่แต่ฮันนิบาลเข้ามาเตือนและบอกว่าเขาทำดีที่สุดแล้วเพื่อปีเตอร์แต่อย่าทำอย่างนี้เลยถ้าจะทำก็ให้ทำกับเรื่องของตัวเองขณะที่วิลกำลังจะเหนี่ยวไกฮันนิบาลก็เข้ามาจับกระบอกขวางไกปืนไว้ได้ทันและเข้ามากระซิบใกล้ๆวิลว่าไม่ว่าจะใช้ความรู้สึกหรือจะเข้าไปยุ่งแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถคาดเดาวิลได้เขาเลี้ยงตัวหนอนได้กระซิบกับดักแด้ได้แต่สิ่งที่ออกจากไข่จะทำตามธรรมชาติของมันเองซึ่งยากที่ผมจะเดาได้จริงๆตอนนี้เหมือนฮันนิบาลจะยิ่งรู้สึกชอบวิลมากขึ้นเพราะสิ่งที่มันคาดเดาไม่ได้มันยิ่งทำให้ดูน่าสนใจ วิลกำลังฝันว่าเขาจับฮันนิบาลมามัดไว้กับต้นไม้และผูกเชือกที่คอไว้กับม้าเขาบอกให้ฮันนิบาลยอมรับสิ่งที่ตัวเองเคยทำไว้ออกมาให้หมดเมื่อฮันนิบาลไม่ยอมตอบเขาเป่าปากให้ม้าเดินไปข้างหน้าให้เชือกรัดแน่นยิ่งขึ้นฮันนิบาลบอกให้วิลมองด้านดีของเขาบ้างด้วยรักนั้นเราจะมองเห็นศักยภาพของคนที่รักเราด้วยรักนั้นเรายอมให้คนที่รักมองเห็นศักยภาพของตัวเองเมื่อแสดงความรักนั้นศักยภาพของคนรักจะเป็นจริงหลังฮันนิบาลพูดจบวิลก็ผิวปากให้ม้าวิ่งออกไปเรื่อยๆแล้วรัดคอเขาจนขาดกระเด็นจากนั้นวิลก็ตื่นขึ้นมาจากฝันหน้าบ้านของฮันนิบาลเขากำลังนำเนื้อและตับมาทำอาหารเสิร์ฟให้กับแจ็คนี่เป็นเมนูของชาวยิปซีที่เกรนาดาฮันนิบาลชอบเมนูนี้มากและยังจำความรู้สึกนั้นได้อย่างชัดเจนดุจภาพวาดแจ็คเลยกินเข้าไปบ้างมันอร่อยจนเขาถึงกับต้องขอบคุณชาวเกรนาดาที่คิดเมนูนี้ขึ้นมา แจ็คเล่าว่าเขาเคยกลัวสูญเสียความทรงจำซึ่งตอนนี้มีบางอย่างที่เขาอยากจะลืมเหลือเกินฮันนิบาลคิดว่าแจ็คอยากลืมเรื่องของตัวเขาเองแต่แจ็คปฏิเสธและบอกว่าเขากำลังกังวลเรื่องวิลฮันนิบาลรีบขอโทษแจ็คและบอกว่าเขาไม่สามารถเปิดเผยความลับเรื่องการรักษาวิลให้ฟังได้ตอนนี้วิลเป็นคนจ่ายยารักษาเองไม่ใช่ เอฟ บี ไอ แจ็คได้แต่ขอให้การบำบัดครั้งนี้เป็นไปได้ด้วยดีแล้วภาพก็ตัดมาที่ชายคนหนึ่งเขาเดินลงไปซื้อของกินที่ปั๊มและกำลังเดินมาขึ้นรถตามปกติแต่แล้วเขาก็รู้สึกได้ว่ามีบางอย่างปีนขึ้นไปบนหลังคารถของเขาชายคนนี้เลยรีบออกมาดูใช้ไฟส่องไปรอบๆรถแต่ก็ไม่เจออะไรเขาเตรียมขึ้นรถอีกครั้งแต่แล้วร่างของเขาก็ถูกดึงขึ้นไปบนหลังคารถเลือดสาดกระจายออกมาเต็มไปหมดวิลมารับการบำบัดกับฮันนิบาลตามนัดเขาเล่าว่าตัวเองมีเรื่องให้นึกเสียใจเยอะมากเขาเสียใจกับสิ่งที่ทำในคอกม้าตอนแรกฮันนิบาลก็คิดว่าวิลจะเสียใจที่หัวร้อนจนเกือบยิงคนตายแต่เปล่าเลยวิลเสียใจที่ยอมให้ฮันนิบาลหยุดเขาไว้ได้ฮันนิบาลบอกให้วิลลองหลับตาและนึกภาพที่จะทำให้เขารู้สึกดีเมื่อวิลหลับตาลงก็เห็นตัวเองอยู่ในคอกม้าและเหนี่ยวไกยิงอินแกรมสำเร็จวิลค่อยๆลืมตาขึ้นมาฮันนิบาลถามว่าเห็นอะไรวิลมองเห็นโอกาสที่เขาเคยทำพลาดไปเขารู้สึกเหมือนตอนที่ได้ฆ่าฮอปแล้วรู้สึกถึงตอนที่ได้ฆ่าคุณเขาสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจเมื่อฮันนิบาลได้ฟังแบบนั้นก็บอกให้วิลจำความรู้สึกนี้เอาไว้หลังจบการบำบัดวิลเดินออกมาจากบ้านของฮันนิบาลซึ่งมาโก้ก็เดินสวนเข้ามาพอดีมาโก้บอกว่าเธอเจอกับวิลคนไข้ของคุณที่หน้าบ้านแล้วเริ่มสงสัยว่าคุณเป็นจิตแพทย์แบบไหนกันแน่คุณยุให้ฉันฆ่าพี่ชายตัวเองจนทำให้เธออยากรู้ว่าคุณบอกให้วิลทำอะไรบ้างหรือเปล่าฮันนิบาลรู้ว่ามาโก้ตรวจสอบประวัติของเขาไว้อยู่แล้วเลยพูดกับเธอว่าคุณคงรู้ดีว่าผมเป็นจิตแพทย์แบบไหนต่อมาเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ มาที่จุดเกิดเหตุร่างของเหยื่อรายนี้ถูกฉีกขาดจนไม่มีชิ้นดีเขาถูกสัตว์ชนิดหนึ่งเล่นงานจนตายเจ้าหน้าที่เลยพูดว่าก่อนหน้านี้มีสัตว์ในฟาร์มถูกฉีกร่างแบบนี้เหมือนกันวิลหันไปบอกว่านั่นเป็นการฝึกฝนฆาตกรจะต้องออกฆ่าอีกมันจะขยายอาณาเขตสัตว์เข้าใกล้ตัวเมืองมากขึ้นและล่าอะไรที่ใหญ่มากขึ้นต่อมาวิลเอารูปรอยบนตัวเหยื่อมาให้ปีเตอร์ดูซึ่งตอนนี้เขากำลังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลที่อาบิเกลเคยอยู่และเมื่อเห็นรูปปีเตอร์ก็บอกได้ทันทีว่านี่เป็นร่องรอยของหมีและหมาป่าถ้าฝึกดีๆหมาป่าจะล่าแบบหมีและหมีจะล่าแบบหมาป่าก็ได้ซึ่งรอยที่เห็นทั้งสองมันออกล่าเหยื่อพร้อมๆกันปีเตอร์บอกว่าสัตว์ก็มีการสร้างมิตรภาพเหมือนๆกับเราอย่าโทษสัตว์เลยมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตแบบเดียวที่ฆ่าเพื่อความสนุกแล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องทำงานของชายคนหนึ่งเขากำลังนำชิ้นส่วนกะโหลกของสัตว์มาทำอุปกรณ์บางอย่างและเอาไม้มาวางไว้ในปากจากนั้นปล่อยให้มันลองงับลงมา ซึ่งมันแข็งแรงจนทำให้ไม้ขาดออกจากกันเลยทีเดียวชายหญิงสองคนกำลังเดินเล่นอยู่ด้วยกันท่ามกลางหิมะขณะกำลังจูบกันฆาตกรก็สวมอุปกรณ์ที่เขาทำวิ่งจู่โจมใส่ทันทีร่างของผู้ชายถูกกัดจนเลือดสาดชิ้นส่วนกระจัดกระจายหญิงสาวรีบวิ่งหนีแต่ก็พลาดท่าล้มลงมันตามมาจนทันและจัดการเธอเป็นรายต่อไป เช้าวันรุ่งขึ้นแจ็คและวิลมายังที่เกิดเหตุวิลเริ่มใช้จินตนาการอีกครั้งเขาเห็นฆาตกรกำลังจ้องมองเหยื่ออยู่จากที่ไกลๆนี่ไม่ใช่ฝีมือสัตว์แน่นอนแต่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่อยากจะเป็นสัตว์แจ็คเลยถามวิลว่ามันต้องการอะไรฆาตกรแค่อยากขย้ำนี่ไม่ใช่เรื่องโกรธแค้นส่วนตัวมันมองเหยื่อเป็นแค่เนื้อเท่านั้นฆาตกรสร้างเครื่องมือล่าขึ้นมาเองอีกทั้งมันยังมีความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมด้วยวิลมาหาฮันนิบาลและเล่าเรื่องคดีที่เกิดขึ้นให้ฟังพวกเขาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนิดหน่อยจากนั้นฮันนิบาลก็เข้าเรื่องทันทีเขาถามวิลว่าตอนที่ส่งคนมาฆ่าเขาคุณรู้สึกเหมือนกำลังลงมือเองอยู่หรือเปล่าหรือคุณก็แค่หลบซ่อนตัววิลปฏิเสธและบอกว่าเขาไม่เคยหลบซ่อนตัวฮันนิบาลรู้ทันเลยบอกว่าวิลกำลังหลบซ่อนตัวอยู่หลังกระบอกปืนคุณต้องปล่อยตัวเองไปตามสัญชาตญาณของตัวเองสิแล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องชันสูตรรอยกัดที่เขาพบบนร่างเหยื่อมันเหมือนกับหมีถ้ำแต่หมีถ้ำสูญพันธุ์ไปกว่า สองหมื่นแปดพัน ปีแล้วสิ่งที่ทำให้รอยกัดมีพลังขนาดนี้น่าจะเกิดจากระบบสายพานกับมิวเนติกฮันนิบาลวิเคราะห์ว่าฆาตกรมีอารมณ์แปรปรวนซึมเศร้าและเป็นโรคจิตเภทฮันนิบาลบอกกับแจ็คว่าเขาเคยเจอคนไข้รายหนึ่งมารักษาด้วยคนไข้รายนี้คิดว่าตัวเองเป็นสัตว์ที่กลับมาเกิดในร่างมนุษย์ชอบหลบซ่อนตัวและใช้ชีวิตเหมือนกับสัตว์แต่ตอนนี้เขาน่าจะโตเป็นหนุ่มแล้วและคงไม่หลบซ่อนความป่าเถื่อนในตัวเองอีกต่อไปณพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติฮันนิบาลมาหาชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ที่นี่เขาชื่อว่าแรนดอนฮันนิบาลเดินไปทักทายอดีตคนไข้ของเขาและบอกว่าจิตแพทย์กำหนดเส้นทางให้กับคนไข้เดินแต่พวกเขาก็มีความอยากรู้อยากเห็นเหมือนกันว่าคนไข้ของเขาจะเลือกเดินไปเส้นทางไหนฮันนิบาลขอคุยกับแรนดอนเพราะเห็นสิ่งที่เขาทำอะไรยึดติดอยู่กับฟันของเขานะแรนดอนบอกว่ามันคือเศษหนังหัวและเศษเส้นผมจากเหยื่อฮันนิบาลชมว่ามันสวยงามมากและเตือนให้เขาระวังตัว เอฟ บี ไอ กำลังตามหาตัวอยู่ต่อมาแจ็คและวิลพร้อมเจ้าหน้าที่ เอฟ บี ไอ ก็เข้ามาที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์แจ็คเข้ามาหาแรนดอนและชวนคุยเรื่องชิ้นส่วนกระดูกของสัตว์ในพิพิธภัณฑ์แรนดอนเป็นคนประกอบร่างชิ้นส่วนพวกนี้เองทั้งหมดรวมถึงชิ้นส่วนของหมีถ้ำด้วยแจ็คบอกกับแรนดอนว่ามีคดีที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นานใช้ฟันของหมีถ้ำในการจัดการเหยื่อจนถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆแรนดอนพยายามบอกแจ็คและวิลว่าเขาได้หายจากอาการโรคจิตแล้วและกำลังใช้ชีวิตของตัวเองจนได้มาเจอในสิ่งที่ชอบงานที่ชอบณบ้านของวิลมาโก้มาหาเขาที่บ้านและขอเข้าไปนั่งคุยในบ้านวิลถามว่าเธอมาทำอะไรที่นี่มาโก้ก็เข้าเรื่องทันที เธอต้องการรู้จักปากของวิลเรื่องการบำบัดของฮันนิบาลในฐานะคนไข้กับคนไข้คุยกันมาโก้เล่าว่าเธออยากฆ่าพี่ชายของตัวเองแต่ไม่สำเร็จวิลเดาว่าพี่ชายของเธอคงสมควรจะโดนแล้วส่วนวิลเองก็บอกว่าเขาต้องการฆ่าฮันนิบาลมาโก้คิดว่าเธอและวิลมีบางอย่างที่คล้ายคลึงกันเธอบอกกับวิลว่าฮันนิบาลเคยแนะนำให้เธอไปลองฆ่าพี่ชายอีกครั้งถ้าไม่สำเร็จก็ให้ไปลองใหม่วิลมารับการบำบัดกับฮันนิบาลตามปกติเขาถามฮันนิบาลว่าคิดยังไงถ้าคนไข้ของคุณเริ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแรนดอนบอกกับวิลว่าเขาดีขึ้นเยอะอาการทางจิตรักษาได้วิลไม่เชื่อว่าการบำบัดของฮันนิบาลได้ผลคุณโน้มน้าวได้เก่งมีเคสแบบแรนดอนหรือแบบผมกี่คนแล้วนะแต่ฮันนิบาลยังไม่ได้ตอบอะไรวิลเล่าให้ฟังต่อว่าจิตแพทย์คุณมาเยี่ยมผมที่โรงพยาบาลก่อนถึงวันดำเนินคดีและบอกว่าเธอเชื่อผมเธอรู้ว่ามีคนอื่นที่เหมือนผมคุณฆ่าเธอหรือยังฮันนิบาลตอบกลับอย่างบริสุทธิ์ใจว่ายังไม่ได้ฆ่าฮันนิบาลมาหาแรนดอนทั้งคู่กำลังยืนมองบ้านของวิลจากกลางป่าฮันนิบาลบอกกับแรนดอนว่าเขามาเพื่อให้กำลังใจหมาของวิลเริ่มเห่ากันเสียงดังอยู่หน้าประตูวิลเลยเดินมาดูแล้วเจ้าหมาน้อยตัวหนึ่งก็วิ่งออกไปข้างนอกวิลรู้สึกได้ถึงบางอย่างทันทีเขารีบเข้าไปหยิบปืนและวิ่งตามเจ้าหมาน้อยไปมันนอนร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดวิลอุ้มลูกหมาขึ้นแล้วรีบพามันกลับไปที่บ้านเขารีบปิดไฟในบ้านให้มืดลงแรนดอนพังกระจกเข้ามาในบ้านจากนั้นฮันนิบาลก็เดินตามเข้ามาแต่เมื่อเขามาถึงแรนดอนก็ถูกวิลจัดการไปเรียบร้อยแล้วฮันนิบาลปิดประตูลงวิลเลยพูดว่าผมส่งคนไปฆ่าคุณส่วนคุณก็ส่งคนมาฆ่าผมถือว่าเจ้ากันแล้วนะฮันนิบาลจึงพยักหน้าตอบรับ แล้วเรื่องราวในตอนนี้ก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับวิลกับฮันนิบาลนี่เชื่อเฉือนอารมณ์กันได้ทั้งเรื่องจริงๆสำหรับในตอนหน้าเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ของวิลกับมาโก้รับรองว่าคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวส่วนฮันนิบาลกับวิลก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นหนึ่งในตัวละครสำคัญของเรื่องจะถูกนำมาเป็นเครื่องสังเวยอยากรู้ว่าจะเป็นใครก็กดไลค์กดแจ้งเตือนกดติดตามกันไว้นะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ